ชอบจริงนะเจ้าผมกับเรื่องเปือน เคยแต่งงานตรงไหนลูกเคยตามพวกกับเคยรถคว่ำรถพลิกตรงไหนเคยตูกมืออ้ายแกรู้เม็ดนี่ ลูกเคยประวัติปันปลื้มมาตามแกนะแกรู้ปีเลยแต่ว่า ไม่รู้เด็กอีว่าปากเทวันไหนเด้ นั่นก้องแกสามวันเลยไม่มาบ้านเตี้ยไอตัวทึก มันปิดตู้ล็อกอ้องไว้แล้วออกทางหน้าต่างนู้ ไม่ใช่แกรู้ วันก้อนไปนั่งแล่งเรื่องรถชนกัน ว่าไก่พิษไก่ทุกซึ่งตัวเองนั่นไม่ใจรู้กฎหมายตะกี้บ้างนี่ ซึ่งลูกเล็กอยู่บ้านร่องคนแกไม่สนใจแล้วไปนั่งแล่งอยู่ช่องวันช่องคืนลืมวุ้งข้าวลูกเกือบตายไป เป็นลมก้าวโรงพยาบาลนะนัก แต่ว่ามีดีอยู่สิ่งหนึ่งเรื่องเปือนนี้ก็ไม่เลว มีดีอยู่อย่างหนึ่งเรื่องเปือนนั้นดีเพื่อจนว่า เป็นยาอายุวัฒนา มียายอยู่คนหนึ่งก็มีลาว แกนอนใกล้ติดเตียงอยู่หลายเดือนแล้วก็บางคุณเป็นแล้วนี่ก็ยังยกขึ้นไม่รอด แกเป็นคนชอบเรื่องเพื่อน อ่า ซึ่งเคยไม่ได้ลาวไรไอ้แกกว้างนานแล้ว วันนั้นแกอีสิ้นซึ่งเด็กกลางบ้านนั้นตามพัวไปก็ดังกันเจ้าแกได้ยินเลย แกยกขึ้นตกคอมาตามเออแล้วมันตามเด็กแกไหนไปลา ยกขึ้นได้ให้ใกล้เหลี่ยม นี่ยังอยู่ตาทุกวัน นูไปเล่แต่ว่าเจ้าหนังกันเต็มเปือนมาหนังเต็มแล้ว ตั้งเจียนมาเขาหนังเล่งเรื่องเปือน อืม อ่ากลบองค์องค์ประชุมแล้วป่านี้หน้าเจ้าผมกันเลย <laughs> กำเหลานูเล่กันได้หนังกันแล้วอัน ร่องเป็ด จัดเจน